สวัสดีครับ มาช่องนี้มีแต่ฮา เริ่มกันเลยครับคลิปแรก วุ่นวายมาราธอน <laughs> มันวุ่นวายไปหมด นักวิ่งทักทายกันทั่วงาน บางคู่ก็ทำท่าจะเถียงกันจนถึงเส้นชัย <laughs> ชิวาวากะไซไม่สนเส้นชัยเลย จะสวบคู่แข่งอย่างเดียว ไม่รู้จักโฟกัสตรงไหนก่อนดี ดูกี่รอบก็ยังไม่ครบเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> งานนี้ดูแล้วน่าจะบันเทิง <laughs> คลิปต่อไปครับ คิดถึงพี่มากจังเลย พี่มากจ๋า <laughs> แม่นาคเวอร์ชัน 2024 ลูกก็ต้องเลี้ยง กับข้าวก็ต้องทำ ส้มตำก็ต้องทิม <laughs> พี่มากจ๋าเมื่อไหร่จะกลับมาหาน้องสักที รอนานแล้วนะ รอจนไอ้แดงเนี่ยเน่าไปหลายรอบแล้ว <laughs> พี่มากก็เนาะ กลับมาเร็วๆเมียรอ นาคบอกฉากนี้เมื่อไหร่จะจบวะ สายตาเริ่มลุกลิกแล้วละไหนจะฉากหยิบมะนาวอีก <laughs> มะนาวก็ลูกใหญ่เกินไอ้แดงเนี่ยก็เน่าแล้วเน่าอีก <laughs> เวอร์ชันนี้น่าจะทำรายได้ทะลุปลุโปร่งนักแสดงก็น่าจะได้ตุ๊กตาทองเข้าถึงบทแสดงได้สมบทบาทเป็นมืออาชีพของจริง <laughs> บทเป๊ะมากนักแสดงพร้อมมะนาวพร้อมพริกพร้อม action <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ ตกลงใครฝึกใครหรือว่าผลัดกันโชว์ความสามารถ <laughs> เก่งทั้งคู่เลยพวกมึงมาถึงยุคที่หมาสอนให้หมูเล่นกายกรรมคราวนี้นุชต้องอายทั้งหมาและก็อายทั้งหมูอ้าวอ้าวหมุนเว้ยหมุนวันซ้อมใหญ่นะเว้ยวันนี้จริงจังหน่อย ไอ้เวงมึงให้กูหมุนแล้วมึงหมุนเป็นเปล่าดูสิมึงดูพุงกูย้อยขนาดนี้กูยังหมุนได้เลยดูสิมึงให้กูทำนู่นทำนี่จะให้ทำงานจนคลอดเลยใช่ไหมฝึกจนหลังแอ่นแล้วเห็นยัง อย่าบ่นเว้ยกูก็ต้องทำหน้าที่ทำทำไปเถอะทำให้ดีด้วยไม่งั้นอดทั้งคู่นะมึง มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ความรู้สึกช้ามิน่าล่ะมันรู้สึกแปลกๆน่าจะใจลอยไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่เพลินเลยนะเหมียว <laughs> อ้าวแล้วกูเลียขาใครว่าแล้วทำไมไม่เปียกสักทีรสชาติมันก็แปลกแปลก <laughs> คลิปต่อไปครับ โคตรเจ๋งเลยมึง <laughs> มาเพื่อนจะไปชมพูทวีปออกเดินทางได้พระสังทำจังล่วงหน้าไปแล้วเฮงเจียกำลังจะตามไป <laughs> เหนื่อยใจแทนหมาซึ่งน่าจะแสนเซ็ง <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ นายแน่มากแชมป์เก่าสนามไหนเนี่ย <laughs> โชว์ได้ยอดเยี่ยมบรรทุกหนักเกินล้อหลังลอย <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ เมื่อเงินเราหมด <laughs> อีก6 วันเงินถึงจะออก6 วันเนี่ยเหมือนกับ6 ปีนานนาน <laughs> พอถึงวันเงินออกออกแล้วออกอีกมันก็ไม่ได้ใช้เลย <laughs> คลิปต่อไปครับ ฉันจะไม่ยอมให้เธอลำบากถึงไหนถึงกันไปไหนไปกันไปกันให้หมดเลย <laughs> นุชเกตสามัญชนเราเนี่ยเจ้านายไปอย่างราชานั่งเสลียงซะด้วยแต่รู้สึกว่าทางนั้นไปวัดใจหรือเปล่า <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ ร้านนี้อร่อยชัวร์รับประกันโดยลูกค้าขาประจำเจ้าของร้านก็ใจดีด้วยเห็นหมาอดอดอยากอยากผ่านมาก็โยนเอาโยนเอา <laughs> คงจะหิวมากน่าจะอดมาหลายวันดูสิผอมผอมผอมจนเห็นแต่ไขมันน่าสงสาร <laughs> ตัวอื่นวิ่งแต่ตัวนี้น่าจะกลิ้งเอาโยนงับโยนงับไม่พลาดสักคำมั่นอกมั่นใจมากน่าจะลองโยนมาละมาสักลูก <laughs> รู้สึก มาดูกันต่อครับคลิปนี้ มาแล้วครับไททานิกภาคพิสดาร <laughs> ไอ้แจ็คลงไป เฮ้ยเฮ้ยรถอ่านบทหรือเปล่า ไม่รู้ละมึงผ่อนรถหมดทุกงวดแล้วรถก็ชื่อกู ไปเถอะแจ็คทางใครทางมัน คลิปต่อไปครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความอิ่มอยู่ที่นั่น <laughs> ดูไว้ใครที่ใช้ลิ้นไม่เป็น ดูไว้เลย เป็นตัวอย่าง มีความพยายามมากเข้าจมูกครึ่งหนึ่งเข้าปากครึ่งหนึ่งก็ยังได้กิน <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ ติดจนหน้ามืดตามัว ของโปรดประโยชน์เยอะเกาะติดประชิดตัวไม่อ้าวนุชมาเมื่อไหร่เราไม่เห็น <laughs> ไม่ว่ากันนะ เข้าใจกันนะใครใครเขาก็เป็น <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ลูกคุณหนูกับโซฟาหรูของเขา <laughs> ถ้าขึ้นก็ละมุนมาช้าๆยังกับคุณนายเลยนะ เตียงนอนก็สวยเกิน <laughs> ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า แป๊บเดียวครับ ชอบ กดไลค์ ใช่ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ